ชุบด้วยซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยแล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ
อืม
คนไปสักพักหนึ่งจนได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟโรยผักชีขิงซอยและกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้พร้อมทานได้เลยค่ะ
ได้ยังวะ อืม ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เฮ้ยกระเทียมไหม ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห เออ
เวลาที่ใส่ข้าวลงไปในน้ำซุปเนี่ยนะคะ ควรต้มพร้อมน้ำโดยที่ไม่ต้องปิดฝาค่ะ เมื่อน้ำเดือดให้หรี่ไฟลง เพื่อไม่ให้น้ำเดือดล้นหม้อ คอยคนเป็นระยะนะคะไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ
เอาแต้ม
เอิร์ธ ทำข้าวต้มอยู่เหรอ
อืมใช่ แต้มช่วยเอิร์ธชิมหน่อยนะ อืม เป็นยังไงบ้าง
อืม ซุปเค็มไปหน่อยนะ แต่ที่สำคัญเลยนะเอิร์ธ ข้าวไหม้อะ ลองใหม่ไหม บางอย่างสุกเร็วบางอย่างสุกช้า ทุกอย่างมีเวลาของมัน เวลาที่เหมาะสมจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว
งั้น แต้มช่วยเอิร์ธหน่อยละกันนะ
อืม
เอาคุณชน มามากินข้าวด้วยกัน ข้าวต้มกำลังร้อนๆเลย
โอ้ย ข้าวต้มเหรอคุณ
ใช่
ถ้วยนี้ของผมเหรอ ใครทำทิ้งไว้ให้อะคุณ เชฟข้ามเหรอ น่ากินมากอะ อืม เชฟคามไม่ทำอาหารอร่อยมากเลยคุณ เชฟคามเก่งจริงอะ ยิ้มอะไรคุณ
เปล่า กินกินต่อกินต่อ
แปลก